สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวร้านอาหาร Villa Barali ร้านนี้ 25 บาททุกอย่าง ตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์ เลยเดอะคริสตัลเอสบีราชพฤกษ์มาประมาณ 500 เมตรนะคะ ห่างจากแยกนครอินทร์ประมาณ 1 กิโลเมตร พอมาถึงแถวๆนี้ก็หาที่จอดเอาเองเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้มาจอดตรงลานกว้างข้างๆนะคะ 10 บาท หรือถ้าริมถนนมีที่จอดก็จอดได้เลยค่ะ จุดเด่นก็คือ ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่เหมือนเป็นงานวิจัยอะไรสักอย่างอะค่ะ เพราะว่าร้านสวยมากติดแอร์แต่ขายทุกอย่างแค่ 25 บาท นี่ค่ะ มาถึงหน้าร้านแล้วจ้า ข้าวผัดปู 25 บาท หมี่กระเฉด 25 บาท คาโบนาร่า 25 บาท กุ้งอบวุ้นเส้น 25 บาท เกี๊ยวกุ้งทอดน้ำ 25 บาท อะไรมันจะถูกขนาดนั้น ทางเข้าก็ดูหรูหราไฮโซมากๆค่ะ ขนมจีนน้ำยาปู 25 บาท สุกี้สิงคโปร์ 25 บาท นี่ถ้าไม่ได้อ่านรีวิวมาหลายแห่งหลายรอบนี่ไม่เชื่อนะว่าร้านเนี้ยทุกอย่าง 25 บาท เพราะมันหรูจริงอะทางเข้ามันก็ดูดีแล้วก็ติดถนนใหญ่ราชพฤกษ์ดูดิมีการตกแต่ง landscape ที่สวยงามนะคะ ทางเข้านี้กำลังเดินเข้าไปค่ะ อาคารก็เก๋ๆค่ะ อารมณ์ประมาณเหมือนร้านกาแฟที่ตกแต่งอย่างดี ประตูนี้เข้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปเข้าประตูข้างหน้าค่ะ นี่ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ แอร์เย็นมาก มีแอร์ด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อาหาร แล้วก็มีคนยืนรออยู่นะคะ คือตัวร้านนี้จะเป็นลักษณะของการบริการตัวเอง มีใบรายการอาหารวางไว้ แล้วก็ให้เราหยิบ แล้วก็เอาดินสอเขียนชื่อนะคะ นี่อย่างเช่นเมนูก็มีสปาหอย สปาเบคอน เกี๊ยวกุ้งน้ำ เกี๊ยวกุ้งทอด อันนี้แนะนำเลย คาโบนาร่า ข้าวผัดปู คั่วไก่ สปาผัดฉ่า ข้าวผัดเบคอน ข้าวผัดกุ้ง โอ้ย เมนูเยอะมากค่ะ บนกระดานที่อยู่ข้างๆกับกล่องใส่เมนูก็จะบอกมาว่าทุกอย่าง 25 บาทนะคะ สามารถจะบอกได้ถ้าไม่เผ็ดไม่พริกอะไรก็บอกเขาได้ค่ะ ส่วนอันนี้น้ำส้มน่ากินมาก มาร้อนๆนี่ก็คือต้องจัดเลยค่ะ น้ำส้มตัวนี้เป็นน้ำส้มบริการตัวเองเหมือนกัน ถ้วยละ 15 บาท บริการตัวเองตั้งแต่ตักน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เอาช้อนตักน้ำส้ม 4 ช้อน แล้วก็มิกซ์กับน้ำเปล่าเองเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่อยากทานน้ำส้มก็เป็น น้ำแข็งเปล่าก็ได้นะคะ คิดเพียง 1 บาท บนกระดานของร้านนี้ก็จะบอกว่า รายได้ส่วนหนึ่งของร้านเนี่ยนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆ เช่นมูลนิธิขาเทียม บ้านเฟื่องฟ้า บ้านราชาวดี มูลนิธิเด็กหรืออื่นๆนะคะ นี่ค่ะ 15 บาทนะคะ ตักได้เลยค่ะ 4 ช้อนโต๊ะ อารมณ์มันจะเหมือนกับงานทดลองอะไรสักอย่างนะคะ ต้องบริการตัวเองหน่อยๆ แต่สนุกค่ะ ถ้าไม่รีบแล้วก็ไม่หัวร้อนแนะนำมาเที่ยวได้ค่ะ พอเราได้เมนูอาหารที่ต้องการแล้ว เขียนชื่อใส่กระดาษไว้ที่มุมกระดาษแล้วนะคะ ก็ยื่นให้แม่ค้าที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ อันนี้กระดาษทิชชู่เพียง 5 บาทเท่านั้น นี่กระดาษพวกนี้นะคะ หยิบแล้วก็เขียนชื่อตัวเองค่ะ แล้วก็ส่งให้แม่ค้าที่เคาน์เตอร์เลยค่ะ เคาน์เตอร์นี้นะคะ บางคนก็จะห่อกลับบ้าน ถ้าบอกว่าก็ช่วยวงเล็บไว้หน่อยว่าห่อกลับบ้านนะคะ แม่ค้าก็จะช่วยห่อแล้วก็ปิดสกอตเทปให้ด้วย พริกน้ำปลาน่ากินมาก ขอบอก เห็นว่าคนเยอะแล้วก็ราคาไม่แพงงี้ แต่บริการดีมากค่ะ แม่ค้าและพนักงานทุกคนในร้านคือพูดจาดีมาก ไม่มีการดุ ไม่มีหัวร้อนใส่นะคะ แตงกวาหั่นเองได้เลยค่ะ มีมีดให้เรียบร้อย คาโบนาร่าอันนี้น่ากิน แต่เนื่องจากว่าวันนี้สั่งอย่างอื่นไปประมาณเกือบ10อย่างนะคะ ก็เลยไม่ได้สั่งคาโบนาร่าค่ะ คือแม่ค้าจะงานยุ่งตลอดเวลานะคะ แล้วก็นี่ก็คือ ส่วนของการบริการตัวเอง ตักน้ำส้ม คนละ4ช้อน พริก ซอสพริกต่างๆ กับข้าวทุกอันคือทำสดใหม่นะคะ ทำกระทะต่อกระทะค่ะ ไม่มีการทำค้างไว้เลยอะ คิดดู 25 บาทเองอะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้ามาวันเสาร์ คนจะค่อนข้าง หนาตามากๆ ก็มาวันธรรมดาก็ดีค่ะ นี่นะคะ ทำสดใหม่ทุกกระทะค่ะ แม่ค้าใจดีค่ะ พูดจาดี ไม่มีการหัวร้อนใส่ลูกค้าใดๆทั้งสิ้น วันนี้ที่มาสั่งก็สั่งประมาณเกือบ10อย่างนะคะ ก็เลยยืนรอนานหน่อย มีทั้งสั่งที่ทานในร้านแล้วก็สั่งเอากลับบ้านด้วย
บอกเขาให้เตรียมมือไว้พร้อม ไม่มีทอน
พริกน้ำปลา นี่นะคะบรรยากาศของร้าน
เอาเงินหยอดก่อนเลยไม่มีทอน
ดูสิการตกแต่งคือสวยมาก น่ารักมาก อ้อลืมบอกไปค่ะ ร้านนี้ติดแอร์นะคะ 25 บาทแต่ติดแอร์เย็นฉ่ำจ้ะ แล้วโต๊ะอะไรก็คือสะอาด นี่คือเมนูนะคะ ซูมให้ดูกันใกล้ๆ เมนูอาจจะหมุนเวียนไปบางวัน แต่หลักๆก็น่าจะมีแนวๆนี้ค่ะ เห็นว่าบางวันก็มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ เสียดายที่วันนี้ที่ไปไม่มีข้าวเหนียวมะม่วง ตัวเด็ดเลยน่าจะเป็นคั่วไก่ค่ะ อร่อยสุดๆ แล้วก็เส้นหมี่กระเฉด อันนี้ก็คือสปาเกตตี้หอยนะคะ ที่สั่งมาทานกัน เกี๊ยวกุ้งทอดกรอบค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารที่ห่อกลับบ้านนะคะ เช่นข้าวผัดปู พริกไทยร้านนี้เขาก็ใช้พริกไทยเม็ดจริงๆเลยอะ แบบของค่อนข้างคุณภาพดีเลยแหละ ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ สำหรับลายน้ำผลไม้น้ำส้มทานแล้วก็ชื่นใจจ้า การจ่ายเงินนะคะ ร้านนี้ต้องบริการตัวเอง รบกวนเตรียมเงินแบงค์ร้อย แบงค์20 แบงค์50 ไปนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แบงค์ใหญ่เขาจะไม่มีทอนค่ะ แต่ว่ารับสแกนด้วยจ้ะ สามารถที่จะสแกนจ่ายได้นะคะ คือร้านนี้มันเหมือนแบบวัดใจคนกินจริงๆอะ ว่าเราอะจะมีความซื่อสัตย์ขนาดไหนนะคะ ในการที่จะมารับประทานอาหาร แล้วก็บริการตัวเอง เก็บกวาดจานอะไรเข้าที่โต๊ะที่เขาจัดไว้ให้นะคะ แล้วก็ชำระเงินเองให้เรียบร้อยจ้ะ แต่ว่ารับรองว่าอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะคะ
ไม่มีวันหยุด
ค่ะเวลาเปิดปิดนะคะก็คือ 11 โมงเช้าถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ จันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งค่ะ ถ้าสงสัยอะไรก็โทรถามที่ร้านได้นะคะ 6 453 6451 ค่ะ เห็นว่าร้านนี้ก็มีบริการผ่าน LINE MAN ด้วยนะ แต่ว่าพอดีบ้านไม่ได้อยู่โซนนี้ก็เลยยังไม่เคยสั่งผ่าน LINE MAN ค่ะ กินแล้วก็ได้บุญอีกนะคะ เพราะว่าเขาเอากำไรส่วนหนึ่งเนี่ยไปบริจาคให้กับบ้านพักพิงต่างๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ มาลุยกัน